One, two, three, come on!
สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องสถิติ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้า 47 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 6 โจทย์บอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งประกอบด้วย 3 4 4 5 8 8 9 และ 10 ถ้าเพิ่มข้อมูลอีก 2 จำนวนทำให้ข้อมูลทั้ง 10 จำนวน มีฐานนิยมเป็น 4 และมัธยฐานเป็น 6 แล้วผลบวกของ 2 จำนวนที่เพิ่มเข้าไปเท่ากับเท่าใด ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ ประกอบด้วยเมื่อกี้นะครับ 3 4 4 5 8 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ ถ้าเพิ่มเข้าไปอีก 2จำนวนนะครับทำให้ฐานนิยมเป็น 4 และมาตรฐานเป็น 6 ดังนั้นถ้ามีทั้งฐานนิยมแล้วก็มาตรฐาน เราต้องเรียงจำนวนก่อนนะครับขอเรียงจำนวนเลยนะครับ มี 3 4 4 5 8 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ หน้าตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 8จำนวนนะครับ ตอนนี้นะครับ ฐานนิยมของเรานะครับ ก็คือจำนวนที่ซ้ำกันมากที่สุดนะครับ ก็จะมี 4 นะครับ แล้วก็มี 8 นะครับ แต่โจทย์บอกว่า ถ้าเพิ่มไปอีก 2จำนวนให้เป็น A กับ B ก็แล้วกันนะครับA กับ B ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ แต่บอกว่าถ้าเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับทำให้ฐานนิยมเป็น 4 นะครับ ดังนั้นนะครับค่า A นะครับ จะเป็น 4 ครับ 1 ตัวนะครับเมื่อเพิ่ม A เป็น 4 แล้วนะครับ จะทำให้นะครับข้อมูลชุดนี้นะครับเพิ่มมาอีก1ตัวก็จะเป็น 9จำนวนแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ตำแหน่งที่เป็นมาตรฐานเท่ากับ 6 นะครับ ถ้าเพิ่มเข้าไป 2จำนวนจะทำให้ ข้อมูลทั้งหมดจะมีอยู่ 10จำนวนนะครับ ดังนั้นตำแหน่งที่นะครับตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ ตำแหน่งของมัธยฐานนะครับ จะเท่ากับ n บวก1แล้วก็ส่วน2นะครับ ซึ่งถ้าเพิ่มเข้าไป 2จำนวนก็จะเป็น 10จำนวนนะครับ ก็จะเป็น 10 บวก 1 ส่วนด้วย 2 ซึ่งก็เท่ากับ 11 ส่วน 2 หรือตำแหน่งที่ 5.5 นะครับ นั่นคือตำแหน่งที่ 5 และก็ตำแหน่งที่ 6 นะครับ ถ้าเราเพิ่ม a เป็น 4 นะครับ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นเลข 5 ตำแหน่งที่ 6 นะครับ อาจจะเป็นเลข 8 หรือเป็น b ก็ได้นะครับลองสมมติให้เป็น b ก็แล้วครับ b เป็นตำแหน่งที่ 6 นะครับ ดังนั้นนะครับ มาตรฐานเท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา 5 นะครับ ไปบวกกับ b นะครับ ส่วนที่ 2 จะเท่ากับ 6 นะครับก็แก้สมการครับ ก็ 5 บวก b นะครับเท่ากับย้าย 2 ไปคูณนะครับ ก็เป็น 6 คูณ 2 ได้ 12 นะครับ จากนั้นถ้าต้องการหา b นะครับ แล้วก็ชัก 12 ลงมานะครับ แล้วก็ย้าย 5 ไป ลบนะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ 7 นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราแทน b เป็น 7 นะครับ จะทำให้ข้อมูลชุดนี้นะครับ สมเหตุสมผลนะครับ ดังนั้นนะครับ โจทย์ต้องการหาผลบวกของ 2จำนวนที่เพิ่มเข้าไปนะครับ จำนวนที่เพิ่มเข้าไปคือ a นะครับ กับ b นะครับ a บวก b ก็จะเท่ากับ a เท่ากับ 4 นะครับ และ b เท่ากับ 7 บวกกันแล้วได้ 11 นะครับ ดังนั้นคำตอบของเราคือ 11 นะครับ เขียนว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
One, two, three, come on!